สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบบิซาราง Channel นะคะ ซึ่งเป็นช่องของโบเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบจะพาทุกคนไปแต่งหน้ากันค่ะ ในลุค Everyday ซึ่งเป็นลุคที่โบแบบแต่งประจำแต่งบ่อยแล้วก็คิดว่ารอดทุกงานค่ะ <laughs> ค่ะก็ครั้งนี้นะคะจะเป็นคลิปการสอนแต่งหน้าครั้งแรกของโบค่ะ แต่ว่าเป็นเทปที่สองที่โบทำลง YouTube นะคะ ซึ่งเทปแรกโบทำวิธีการทำไส้สังขยาขนมปังค่ะค่ะ แล้วก็ คลิปที่สองค่ะก็จะเป็นคลิปนี้นั่นเองค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ตอนนี้คงว่างมาก แล้วก็คงเหงามากเลยเนาะเออนั่นแหละเนื่องจากพิษของโควิดนะคะ ที่ทำให้แบบออกไปไหนไม่ได้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้โบนะคะ ได้ทำคลิปการสอนแต่งหน้ามาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้ามาดูแก้เหงานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบแต่งหน้าไม่เป็นก็สามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้นะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหน้าสดของโบเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ซึ่งโบลงสกินแคร์แล้วเรียบร้อย ลงครีมกันแดดแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเป็นขั้นตอนการแต่งหน้านั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาลงรองพื้นกันนะคะ รองพื้นที่โบใช้เนาะก็จะเป็นรองพื้นนี่เลยค่ะ ของศรีจันทร์นะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยเลยนะ นี่ก็จะเป็นรองพื้นที่โบใช้ประจำนะคะ ก็จะเป็นเนื้อแบบ ไม่หนามากค่ะ ก็จะป้าบเลยนะคะ ป้าบแบบนี้เลย ป้าบ ปึ๊บปึ๊บ โบก็ใช้มือเบมเลยนะคะ เร็วมาก อันนี้ก็ลงคอแล้วเรียบร้อยนะคะ เราต้องทาคอด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะตัดกันค่ะ จริงๆก่อนลงรองพื้นนะคะ ถ้าจะให้ดีนะ แนะนำให้ลง primer ก่อนนะคะ เพราะว่า primer เนี่ยจะช่วยในเรื่องของทำให้เครื่องสำอางติดทนนานค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะรูขุมขนกระชับอะค่ะ เนาะ แต่ว่าคือโบไม่มีไง <laughs> เออ แล้วก็แบบ อ่ะ เอาแบบนี้ไปก่อนละกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ที่โบใช้นะคะ ก็จะมีสองตัวค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของปกปิดจุดด่างดำนะคะ เป็นของ Revlon ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Revlon เหมือนกันค่ะ ช่วยในเรื่องของอทาใต้ตานะคะ ปกปิดรอยคล้ำใต้ตานะ แล้วก็ทาตรง บางส่วนที่เราอยากให้ผิวหน้ามัน glow นะคะ ตัวนี้สังเกตดูว่าจะสว่างกว่านะคะอ่ะเรามาลงกันเลยค่ะ โบค่อนข้างจะมีจุดด่างดำเยอะนะ คือแบบต้องใช้คอนซีลเลอร์เยอะมากมาก ทาไปค่ะ คือแบบจะหมดแล้วอ่ะ ต้องไปหาซื้อใหม่ เนียนเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการลงคอนซีลเลอร์ลบจุดด่างดำนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะ วิธีการลงนะ มันก็จะลงแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ด้วย ตรงที่เราต้องการให้มันสว่างเราตรงที่เราต้องการให้หน้ามัน glow นะคะ นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงจมูก ตรงปลายจมูกนะคะ วาดเป็นสามเหลี่ยม เดี๋ยวไปอีกนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเบลมไปเลยค่ะ เราจะไม่ทาแบบนี้นะคะ ไม่งั้นนะคะ มันจะทำให้คอนซีลเลอร์เนี่ย มันจะเป็นรอย เป็นไงคะเนียนแล้ว อันนี้นะคะเราก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือการลงแป้งนะคะ ลงแป้งใต้ตาเนาะ ลงแป้งตรงที่เราอยากให้หน้ามันสว่างนะคะ ก็จะมีตรงใต้ตาตรงนี้เนาะ แล้วก็ลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ ลงเข้าไปค่ะ โปะไว้เลยนะคะ ก็ลงตรงหน้าผากตรงนี้นะ ใต้คาง แป้งที่โบลงนะคะ ก็จะเป็นแป้งธรรมดานี่แหละ ก็จะเป็นของใช้แป้งแคร์นะคะ <laughs> ใช้ได้นะคะ สวยด้วย ต่อไปนะคะคือขั้นตอนการทาแป้งพับนะ ซึ่งโบจะมีสองสีนะคะ ของเรฟลอนทั้งหมดเลยนะคะ ตัวสีขาวตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของโบจะทาตรงที่โบใช้คอนซีลเลอร์ที่ปกปิดจุดด่างดำอะค่ะ เพราะว่าสีมันเข้มเนาะ มันช่วยในเรื่องของปกปิดจุดด่างดำได้ดีนะ ลงไปเลยค่ะ ก็ลงแค่นี้นะคะ ไม่ต้องลงเยอะ เพราะว่ามันเป็นสีเข้มนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเราจะดำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแป้งพับอีกสีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะดูสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ อ่า ตัวนี้ จะช่วยในเรื่องของคุมมันนั่นเองค่ะ แล้วก็ลงเบาๆนะคะ ไม่ต้องลงเยอะนะ เนี่ยค่ะ ทาตรงคอด้วยนะ ทาเข้าไปค่ะ ทุกคน โอเคค่ะ ขั้นตอนการลงแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ เอาไหนก่อนดีนะคะ <laughs> ขั้นตอนการเขียนคิ้วแล้วกันค่ะ ขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ ก็สำคัญเช่นกันนะ การเขียนคิ้วของโบนะคะ โบจะใช้สองตัวนะ ก็จะมีตัวดินสอเขียนคิ้วนี้ค่ะ ของอะไรอะ Skinny Brow Pencil นะคะ หาซื้อได้ที่โลตัส โบโบซื้อที่โลตัสเอ็กเพรสนะคะ ราคาก็ไม่ไม่แพงมากนะ แล้วก็ตัวที่โบใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ มองเห็นไหมอ่ะ หนุย มองไม่เห็น ก็จะเป็นแบบผงนะ ก็จะเป็นแบบผงแบบนี้ค่ะ ก็คือเพิ่งซื้อมาเลยนะคะ <laughs> อืม เป็นของ Brow It นะ by อะไรน้องฉัด อ๋อ ของน้องฉัดนั่นเองค่ะ <coughs> ก็ อันดับแรกนะคะ เราต้องใช้ดินสอเขียนก่อนนะ เราต้องเริ่มที่ท้องคิ้วก่อนนะคะ โอ้ย เราต้องเริ่มเขียนที่ท้องคิ้วก่อนนะคะ นี่ค่ะ วาดไปค่ะ ชิบ เป็นไงคะ โอเคเลย <laughs> แล้วก็วาดด้านหางคิ้วนิดนึงนะคะ ด้านบน หางคิ้วนิดนึง ลงไปเลยค่ะ เหมือนวาดเค้าโครงไว้นะ ไม่ต้องลงหนักมากนะคะ อืม อันนี้โบก็จะลงทั้งสองข้างเลยนะคะ เนี่ยดูสิหัวมันก็จะเป็นหัวเล็กๆอะค่ะ ไหนคะ ทำไมกล้องไม่ชัดเลย เนี่ยค่ะ หัวก็จะเป็นหัวเล็กๆแบบนี้ วาดง่ายมาก หาซื้อได้ที่โลตัสนะคะ เนี่ยค่ะ เล็กมากค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ลง แบบผงนะ <coughs> มันจะมีสองสีนะคะสองระดับนะ ซึ่งสีเข้มนะคะเราจะใช้ทาตรงหางคิ้วนะคะ และสีอ่อนเราจะใช้ทาตรงหัวคิ้วนะคะ เดี๋ยวมาให้ใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆเลย ใช่ค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก อันนี้เราก็ลงสีอ่อนแล้วนะคะ ตรงหัวตาเราจะลงสีอ่อนนะ เราจะไม่ลงสีเข้มนะคะ วิธีที่ถูกต้องก็คือลงสีอ่อน บางคนแบบ ลงสีเข้มตรงตรงหัวคิ้วอะค่ะ มันก็จะเป็นวิธีที่ผิดนะ เวลาทาออกมามันก็จะเหมือนอะไรอะเหมือนหัวปลิงป่ะ <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลงคิ้วนะ แต่ว่าเดี๋ยว เราจะมาปัดอีกนิดนึงนะคะ ปัดด้านบนนะ เราจะ เราจะปัดแต่ด้านบนนะคะ ตรงฐานคิ้วไม่ต้องปัดนะ เราจะ ให้ฐานคิ้วมันจะเข้มกว่า นี่ค่ะ เป็นไงคะ อืมตรงหัวตาก็ปัดอีกนิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการทาตานะคะ ขั้นตอนการบล็อกตานะ ซึ่งอายแชโดว์ที่โบใช้ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ อายแชโดว์ของ Revlon อีกแล้วค่ะ ถามว่าได้มายังไงนะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ ก็คือเพื่อนเพื่อนให้มาค่ะ ให้มาเมื่อวันเกิดนั่นเองนะ ก็จะมีสีโปรดนะ สีที่โบใช้ประจำก็จะมีเนี่ยค่ะ สีส้มอ่อน แล้วก็สีนี้ที่ใช้ประจำนะคะ แล้วก็จะมีสีทองด้วย เรามาดูกันเลยนะคะ โบก็จะลงสีส้มอ่อนก่อน มาลงที่หัวหัวตาด้วยนะ เบมไปค่ะ โอเค แล้วโบก็จะใช้สีทองทาตรงกลางนะ สีที่อ่อนกว่านิดนึง อ่อนขึ้นมานิดนึง ใช้สีทองแล้วก็เบมเบมให้มันเข้ากันนะคะ นี่เลย ทาแบบนี้ แล้วโบก็จะใช้โทนที่สีเข้มขึ้นมาอีกนะคะ ตอนแรกใช้สีนี้นะ ลงลงครั้งแรกใช้ใช้สีนี้ทาตรงนี้ แล้วก็โบใช้สีทองนะคะ ทาตรงกลาง แล้วก็ต่อไปนะคะ โบจะใช้สี สีนี้ค่ะ สีที่เข้มขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ทาตรง ตรงเนี่ยค่ะ ตรงหางตา ก่อนลงนะคะ เราเคาะตรงมือก่อนนะ ป้องกัน พวกผงๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะแบบติดตรงหน้าเรา เนี่ยค่ะ แล้วก็ทาวนๆอย่างนี้นะ แล้วก็ปัดขึ้น วนๆแล้วก็ปัดขึ้น วนๆแล้วก็ปัดขึ้นแบบนี้ โอเคนะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็แปะแปะ โอเค แล้วเราก็ปัดออกนิดนึง เพื่อให้แบบ โอเคนะ แล้วก็เราก็จะใช้สีเข้มเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้สีนี้นะคะ ทาใต้ตา ปืบเข้าไป เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีที่โบใช้บ่อยนะ สีนี้ แล้วก็เราก็ไล่ระดับนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ใช้สีนี้ แปะแปะแปะ โอเค หนูใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะใช้มือนะคะ มืออีกแล้ว มือ ทาสีทอง เอาสีทองนะ แปะตรงกลาง เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ โอเคค่ะ เข้าที่แล้ว <laughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ นะคะ เราก็จะหมุนๆแบบนี้นะ หมุนแล้วก็ปัด หมุนๆแล้วก็ปัด หมุนๆแล้วก็ปัดแบบนี้ แล้วก็ตรงหัวตาด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ลงสีทองตรงกลางค่ะ แล้วก็เบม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  โอเค ต่อไปเราก็มาลงสีเข้ม เป็นไงคะทุกคน ปั๊บ แล้วก็จะทาวนๆแล้วก็ปัดขึ้น วนๆแล้วก็ปัดขึ้นตามแบบเนี่ยค่ะ ลูกตาของเรานั่นเองนะ แล้วก็ทาตรงหัวตาด้วยนะคะ ต่อไปทาสีทองนะคะตรงกลาง นี่ค่ะ ทาไป โอเคนะ แปะๆก็พอ ฮ่าเสร็จแล้วต่อไป เราก็จะใช้พู่กันเล็กนะ นี่ค่ะ แปะสีขาวนะ ทาตรงหัวตา เห็นนะ เห็นไหม ให้เป็นวิงวิงนะ ตาก็จะดูแบบ ดูน่ารักขึ้นนะคะ เวลาแต่งตรงนี้มันก็จะแบบมันก็จะแบบจักจี้นิดนึง โอเค ยังไงคะดูน่ารักขึ้นมาแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการ เขาเรียกว่าอะไรอะ นี่ค่ะ กรีดอายไลเนอร์ค่ะซึ่งวิธีการกรีดนะคะก็คือเราจะ ทาไปบนขนตาเลยนะคะ เนี่ยค่ะเราจะทาให้ติดขนตาเลยนะ อีกข้างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะตานี้นิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะหมด <laughs> ถ่ายข้างหนึ่งค่ะ เฮ้ยเป็นผู้หญิงทำไมมันยากอย่างนี้นะ <laughs> น้ำตาไหลเลย เพราะว่าแบบแอร์มันลงไหม <laughs> แล้วแบบลืมตานานๆแล้วมันก็ทำให้น้ำตาไหล โอเคนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะก็จะเป็นขั้นตอนการดัดขนตานะ วิธีการดัดขนตาที่ถูกต้องนะคะก็คือจะดัดตรงที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอะตรงโคนมันก่อน <laughs> ไม่ใช่ตรงโคน ต้นขนตาแล้วกันมันจะมีต้นแล้วก็อะไรอะปลายใช่ไหมเออนะคะ เนี่ยค่ะ ดัดเข้าไปนะคะ ต้นตรงกลางแล้วก็ปลาย ก็จะทำให้ขนตาดูยาวขึ้นมานะคะ นี่ เวลามองแบบใกล้ๆแล้วมันไม่ค่อยเห็นเนาะ <coughs> ดัดตรงโคนก่อน ตรงกลางแล้วก็ตรงปลาย โอเค นี่ค่ะ เป็นไงคะทำให้ดูยาวขึ้นมาเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการปัดมาสคาร่านั่นเองค่ะนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นมาสคาร่าที่โบใช้นะคะซึ่งหาซื้อได้ที่โลตัสนั่นเองค่ะ ก็ใช้ประจำเลยนะใช้บ่อยด้วยอันนี้คือแท่งที่สองแล้วนะคะ เวลาปัดแล้วมันจะดูยาวแล้วก็มันไม่เกาะเป็นขุยๆด้วยใช้ดีนะคะทุกคนไปซื้อมาใช้ดูนะ อันนี้จะเป็นแท่งใหม่เลยนะเนี่ยก็คือซื้อมาแท่งที่สอง แท่งเก่าเพิ่งหมดไป วิธีการปัดมาสคาร่าที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเราจะปัดตรงที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร โคนขนตานะคะ ปัดแล้วก็ปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะคะ มันจะทำให้ขนตาดูยาวนะ อืมปึ๊บ เป็นไงคะ ยาวมากแหละ <laughs> คือโบเป็นคนขนตายาวอยู่แล้วค่ะ <coughs> ปัดมาสคาร่าก็ ตาก็จะยิ่งดูยาวขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราต้องปัดมาสคาร่าขนตาล่างด้วยนะ จริงๆอะแต่ว่าเดี๋ยวโบจะทาตัวนี้ก่อน ทาตาล่างก่อน อันนี้คือใช้ดินสอเขียนคิ้วเลยนะ ทาให้เข้มๆขึ้นมาอีกนิดนึง โอเคค่ะ <coughs> ต่อไปก็ปัดขนตาล่างได้เลยค่ะ วิธีการปัดขนตาล่างต้องระวังด้วยนะ <laughs> เออ ระวังเลอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมเลอะละ โบจะเอาปลายปลายปัด ชิบ เป็นไงคะ ตาดูสวยมาก ขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็น เอ่อ เดี๋ยวโบจะ contour หน้าก่อนแบบ โบก็จะใช้แป้ง เอ่อ ใช้ตัวนี้ค่ะ blush on สีเข้มนะ contour ก็มากนะ อันนี้จะช่วยให้หน้าดูเรียวขึ้นนะคะ เราก็ทาตรงนี้ด้วย ทาเข้าไปค่ะ <laughs> เห็นไหมหน้าดูมีมิติขึ้นมาทันทีนะคะ ดูหน้าไม่ลอย ทาเข้าไปค่ะ อันนี้นะคะเป็นรอยแผลจากการที่ทอดไข่ค่ะ <laughs> น้ำมันกระเด็นใส่ ในช่วงกักตัวนะคะ ต้องทำกับข้าวกินเอง โอเคไหมขอดูหน้ามีมิติขึ้นมาทันทีนะ เออทาไป ดูสิ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลงตรงจมูกด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ลงตรงจมูกด้วยค่ะ น่าลงตรงปลายนะคะ ซึ่งใครที่แบบ จมูกยาวหน่อยอย่างโบเงี้ยโบก็จะต้องแบบเนี่ยถ้าถ้าใครจมูกยาวก็จะต้องทำแบบนี้ แล้วถ้าจมูกไม่ได้ยาวแบบจมูกสั้นไม่ต้องทำแบบนี้นะ ถ้าทำแบบนี้มันจะทำให้จมูกดูแบบสั้นลง นะคะ แล้วก็ปัดแบบนี้เนี่ย มันจะได้ไม่ดูแบบเป็นแท่งเกินไปอะค่ะเออมันจะได้ดูแบบเป็นธรรมชาตินะ เห็นไหม มันจะได้ไม่ดูแบบเป็นแท่งตรงเกินไปนะคะ โอเคน่าดูเป็นมิติมากขึ้น ปัดอีกดีกว่า โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการลง blush on นะ ปัดแก้ม ซึ่งโบจะใช้อยู่สองสีนะคะ สีส้มกับสีชมพู และแปรงที่เราใช้นะ ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะต้องใช้คนละแปรงกันด้วยนะ อันนี้เป็นแปรงที่โบไว้ลงสีส้มนะคะ วิธีการปัด blush on นะคะ เราต้องยิ้มนะ เราต้องปัดตรงที่ มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันกลมที่สุดอะ เออ ปัดไปค่ะ นี่ค่ะ ปัดขึ้นบนอย่างนี้นะคะ ชอบมาก เป็นไงคะ โอเค ต่อไปค่ะ ลงสีชมพูค่ะ โบใช้ของอะไรอะ เค เอ็ม เอ Cosmetics ก็จะมีแปรงอีกตัวนะคะ ที่ไว้ใช้สำหรับสีชมพูนะ เราจะไม่ใช้ปะปนกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบ คือสีมันจะเพี้ยนไปหมดเลย มันก็จะปนกันไปหมด มันแบบ เออ ยังไงอะมันเละอะค่ะ <laughs> เราต้องแบ่งแปรงกัน สีชมพูโบก็จะแบบทา ตรง ใกล้ๆจมูก เบมๆให้มันดูออกชมพูนิดนึง จะได้ดูไม่ดุไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงคะ ออกสีชมพูบ้าง <coughs> แล้วก็ทาตรงจมูกด้วย แล้วโบชอบทาตรงหน้าผากด้วยอะ <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลง blush on นะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการไฮไลท์ ทำให้หน้าดูแบบสว่างนะ โบก็จะใช้ตัวนี้อีกแล้ว <laughs> จะใช้สีขาวนะคะ ก็จะใช้แบบ แปรง เราจะลงตรงใต้ตานิดนึงนะ ตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะลงทำให้หน้าดูวิ้งวิ้งนะ ตรงจมูกด้วย ตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการลงไฮไลท์นะ ตรงที่หน้า แล้วโบก็จะลงสีทองทับนะคะ เพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ลงไม่เยอะค่ะ ลงเนี่ยเพราะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอน ลงลิปสติกของเรฟลอนอีกแล้ว จริงๆเนี่ย คือใช้ของเรฟลอนเยอะมาก ชอบมากนะคะ ลิป ลิปนี้นะ คือทาแล้วแบบมันดูปากชุ่มชื้น แล้วก็มันดูแลริมฝีปากด้วย ไม่ทำให้ปากดำด้วยนะคะ ทาแล้วมันจะรู้สึกเย็น ใช้มาตั้งแต่สมัยเรียน มหาลัยยันทำงานแล้วสามปี <laughs> คือใช้แต่สีเนี้ย แล้วก็อันนี้เท่านั้นอะ คือรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นใช้น้อยมากอะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการแต่งหน้าลุค Everyday ค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวโบขอตัวไปทำผมก่อนแป๊บนึงค่ะ จ้า ทำผมเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เปลี่ยนเสื้อมาแล้วด้วยนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการแต่งหน้าลุค Everyday นะคะ ซึ่งเป็นลุคที่โบแบบแต่งประจำแต่งบ่อย แต่งไปหาเพื่อน แต่งไปเที่ยวนะคะ แต่งไปทำงานโบส่วนใหญ่ก็จะแต่งลุคนี้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูจนจบนะ ก็ถ้าทุกคนอยากจะสอบถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้บ๊ายบาย